อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมผมอยู่ที่สนามบินนะครับเดี๋ยวยังไงจะเตรียมตัวบินไปอีกหนึ่งที่และไปวาร์ปไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับก็จะไปอยู่ภาคเหนือหน่อยไม่รู้ว่าตอนนี้ภาคเหนืออากาศเป็นไงบ้างนะฮะแต่ไม่ใช่จังหวัดที่อดีตนายกไปนะครับอีกจังหวัดหนึ่ง <laughs> นะครับก็หลักๆนะครับคือแมตช์นี้นะครับ ก็จะพูดถึงสองเรื่องเรื่องแรกผ่านไปแล้วคือเรื่องของทีมชาติไทยเดี๋ยวอีกเรื่องครับก็จะเป็นเรื่องของทีมชาติอังกฤษบ้างคืออังกฤษเนี่ยเขาเรียกนักเตะมาได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่หลุดโผมากแล้วก็มีนักเตะที่ทำไมถึงติดนั่นแหละทั้งที่เขาก็ไม่ได้พิสูจน์ผลงานอะไรเท่าไหร่แถมเพิ่งย้ายกลับมาเล่นยุโรปด้วยนะครับก็มีอยู่สองกิมมิคแล้วกันครับที่ผมมองก็หนึ่งครับคือตำแหน่งตัวบนเซาเกตเรียกชุดนี้มาเยอะมากนะครับนักเตะที่อยู่เป็นตัวบนเนี่ยมีการกลับมาของเอวานโตนี่นะครับมีการติด คนอื่นๆมาเยอะมากคือตัวเลือกตัวเลือกแดนบนของอังกฤษชุดนี้มีเยอะอะครับก็ทำให้เขาเรียกมาก่อนนะครับแล้วก็กองกลางทำเป็นเล่นไปครับไม่มีชื่อของผู้เล่นบางคนแต่กลับมีชื่อของเอ่อจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่ ที่เขาเพิ่งกลับมาเล่นในยุโรปกับทีม อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากมายเบอร์เกินเบอร์เบอร์ไหนแต่เขาติดทีมชาติเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนแล้วครับที่ที่ดูจะกังขาหน่อยผมว่าชุดนี้ของอังกฤษนะครับน่าสนใจกับการอุ่นเครื่องทั้งสองเกมเพราะเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ทีมในเลเวลที่ใกล้กันหรือว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำไปทั้งบราซิลทั้งเบลเยียมก็น่าจะเห็น ระบบการเล่นมากขึ้นนะเพราะว่าหลายคนก็มองว่าถ้าเกิดจบรายการนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเซาเกตไม่น่าไม่น่ารอดแล้วครับคงจะต้องออกแล้วเจ้าตัวเองก็คงจะมีจุดประสงค์ในการออกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นการทิ้งทวนครับแต่ดูจากนักเตะชุดนี้นะก่อนที่เขาจะประกาศรายชื่อชุดที่แบบว่าไปเตะที่ยูบอลยูโรที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็มันก็ดูยัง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 คลุมเครืออยู่ในหลายตำแหน่งเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีว่าเซาเกตจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ผมมองนะครับว่า เป็นเจ้าภาพกดดันมากเพราะว่าสนามที่เล่นก็เป็นสนามที่แบบว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีงานเนี้ยอังกฤษน่าจะเป็นหนึ่งทีมที่เป็นตัวเต็งจริงครับแต่แบกความกดดันสูงไม่เหมือนกับรายการก่อนหน้าที่โอเคเป็นทีมใหญ่จริงครับแต่ไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็แฟนๆก็ไม่ได้คาดหวังมากสุดท้ายเข้าถึงรอบชิงบ้างเข้าถึงรอบรองบ้างครั้งก่อนเป็นรองแชมป์เก่าด้วยก็ แบกความคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าทีมอังกฤษชุดนี้น่าจะมีความความแตกต่างหน่อยคือเรื่องของเกมรับนะครับ ก็ล่าสุดนักเตะเกมรับที่เรียกเข้ามาก็มีดราม่าเหมือนกันแม้ว่าเทรนต์จะบาดเจ็บแต่ก็เบนไวท์เองก็ขอไม่ร่วมทีมชุดนี้ก็มีดราม่าบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเซาเกตด้วยก็เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆครับว่าตำแหน่งตรงนี้มันจะส่งผลต่อผู้เล่นคนอื่นๆที่คิดเห็นใน ลักษณะเดียวกันกับตัวเบนไวท์หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งก็ถือว่ามีดราม่าเกิดขึ้นกับทุกตำแหน่งเลยครับทั้งประตูหลังกลางหน้าคือชุดนี้ดูมีคำถามหมดเลยเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีหนึ่งซึ่งล่าสุดมีสื่อดังหลายหลายเจ้าในอังกฤษนะครับก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องการเรียกตัวเรื่องความน่าจะเป็นของนักเตะบางคนเดี๋ยว จะไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็จะมาพูดกันเพิ่มเติมให้ในโอกาสต่อไปนะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยแต่พรุ่งนี้นะครับเยอะมากฟุตบอล เอฟ เอ Cup นะครับมีทีมใหญ่ลงเตะเยอะเลยนะครับมีฟุตบอลไทยก็ พักไปก่อนเนาะเป็นเทศกาลทีมชาติแต่ก็ยังมีให้ได้ดูบ้างกับบางรายการในยุโรปนะครับก็เดี๋ยวให้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันตรงนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมว่าไปอยู่อีกที่หนึ่งเป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมผมอยู่ที่สนามบินนะครับเดี๋ยวยังไงจะเตรียมตัวบินไปอีกหนึ่งที่และไปว้าไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับก็จะไปอยู่ภาคเหนือหน่อยไม่รู้ว่าตอนนี้ภาคเหนืออากาศเป็นไงบ้างนะฮะแต่ไม่ใช่จังหวัดที่อดีตนายกไปนะครับอีกจังหวัดหนึ่ง <laughs> นะครับก็หลักๆนะครับคือแมตช์นี้นะครับ ก็จะพูดถึงสองเรื่องเรื่องแรกผ่านไปแล้วคือเรื่องของทีมชาติไทยเดี๋ยวอีกเรื่องครับก็จะเป็นเรื่องของทีมชาติอังกฤษบ้างคืออังกฤษเนี่ยเขาเรียกนักเตะมาได้ค่อนข้าง เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่หลุดโผมากแล้วก็มีนักเตะที่ทำไมถึงติดนั่นแหละทั้งที่เขาก็ไม่ได้พิสูจน์ผลงานอะไรเท่าไหร่แถมเพิ่งย้ายกลับมาเล่นยุโรปด้วยนะครับก็มีอยู่สองกิมมิคแล้วกันครับที่ผมมองก็หนึ่งครับคือตำแหน่งตัวบนเซาเกตเรียกชุดนี้มาเยอะมากนะครับนักเตะที่อยู่เป็นตัวบนเนี่ยมีการกลับมาของเอวานโตนี่นะครับมีการติด คนอื่นๆมาเยอะมากคือตัวเลือกตัวเลือกแดนบนของอังกฤษชุดนี้มีเยอะอะครับก็ทำให้เขาเรียกมาก่อนนะครับแล้วก็กองกลางทำเป็นเล่นไปครับไม่มีชื่อของผู้เล่นบางคนแต่กลับมีชื่อของเอ่อจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่ ที่เขาเพิ่งกลับมาเล่นในยุโรปกับทีม อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากมายเบอร์เกินเบอร์เบอร์ไหนแต่ก็ติดทีมชาติเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนแล้วครับที่ที่ดูจะกังขาหน่อยผมว่าชุดนี้ของอังกฤษนะครับน่าสนใจกับการอุ่นเครื่องทั้งสองเกมเพราะเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ทีมในเลเวลที่ใกล้กันหรือว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำไปทั้งบราซิลทั้งเบลเยียมก็น่าจะเห็น ระบบการเล่นมากขึ้นนะเพราะว่าหลายคนก็มองว่าถ้าเกิดจบรายการนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเซาเกตไม่น่าไม่น่ารอดแล้วครับคงจะต้องออกแล้วเจ้าตัวเองก็คงจะมีจุดประสงค์ในการออกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นการทิ้งทวนครับแต่ดูจากนักเตะชุดนี้นะก่อนที่เขาจะประกาศรายชื่อชุดที่แบบว่าไปเตะที่ยูบอลยูโรที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็มันก็ดูยัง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 คลุมเครืออยู่ในหลายตำแหน่งเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีว่าเซาเกตจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ผมมองนะครับว่า เป็นเจ้าภาพกดดันมากเพราะว่าสนามที่เล่นก็เป็นสนามที่แบบว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีงานเนี้ยอังกฤษน่าจะเป็นหนึ่งทีมที่เป็นตัวเต็งจริงครับแต่แบกความกดดันสูงไม่เหมือนกับรายการก่อนหน้าที่โอเคเป็นทีมใหญ่จริงครับแต่ไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็แฟนๆก็ไม่ได้คาดหวังมากสุดท้ายเข้าถึงรอบชิงบ้างเข้าถึงรอบรองบ้างครั้งก่อนเป็นรองแชมป์เก่าด้วยก็ แบกความคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมมองว่าทีมอังกฤษชุดนี้น่าจะมีความความแตกต่างหน่อยคือเรื่องของเกมรับนะครับ ก็ล่าสุดนักเตะเกมรับที่เรียกเข้ามาก็มีดราม่าเหมือนกันแม้ว่าเทรนต์จะบาดเจ็บแต่ก็เบนไวท์เองก็ขอไม่ร่วมทีมชุดนี้ก็มีดราม่าบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเซาเกตด้วยก็เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆครับว่าตำแหน่งตรงนี้มันจะส่งผลต่อผู้เล่นคนอื่นๆที่คิดเห็นในลักษณะเดียวกันกับตัวเบนไวท์หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งก็ถือว่ามีดราม่าเกิดขึ้นกับทุกตำแหน่งเลยครับทั้งประตูหลังกลางหน้าคือชุดนี้ดูมีคำถามหมดเลยเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีหนึ่งซึ่งล่าสุดมีสื่อดังหลายหลายเจ้าในอังกฤษนะครับก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องการเรียกตัวเรื่องความน่าจะเป็นของนักเตะบางคนเดี๋ยว จะไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็จะมาพูดกันเพิ่มเติมให้ในโอกาสต่อไปนะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยแต่พรุ่งนี้นะครับเยอะมากฟุตบอล เอฟ เอ Cup นะครับมีทีมใหญ่ลงเตะเยอะเลยนะครับมีฟุตบอลไทยก็ พักไปก่อนเนาะเป็นเทศกาลทีมชาติแต่ก็ยังมีให้ได้ดูบ้างกับบางรายการในยุโรปนะครับก็อยากให้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันตรงนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับแต่ผมว่าไปอยู่อีกที่หนึ่งเป็นภาคเหนือตอนบนที่ไม่ใช่จังหวัดที่อดีตนายกไปนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผมจะไปโผล่ที่จังหวัดไหนโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ